สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับโครงงานอิเล็กทรอนิกส์ โครงงานมืดนักร้องซะเลย วงจรนี้จะแตกต่างจากวงจรที่แล้วนะครับ วงจรที่แล้วก็คือวงจรโครงงานร้องดังเมื่อเจอแสงนะครับ ความหมายก็คือว่าเมื่อมีแสงแล้วเมื่อ แอล ดี อาร์ รับแสงเข้ามาแล้วจะทำให้เกิดเสียงออกลำโพงนะครับ แต่วงจรนี้จะแตกต่างกันตรงที่ เมื่อมืดนะครับเมื่อไม่มีแสงนะครับจะทำให้เกิดเสียงดังออกที่ลำโพง เอส พี หนึ่ง นะครับ โดยที่จะสลับการทำงานระหว่างคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือโครงงานร้องดังเมื่อเจอแสงนะครับ ก็คือขาสี่แล้วก็ขาแปดเราจะต่อ แอล ดี อาร์ ตรงจุดนี้นะครับ แต่ว่าวงจรโครงงานมืดนักร้องซะเลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะย้ายตำแหน่งของ แอล ดี อาร์ มาอยู่ตรงนี้ เมื่อ แอล ดี อาร์ ไม่ได้รับแสงหรือมืดนะครับ แสงมืดไม่มีแสงก็ทำให้ลำโพง เอส พี หนึ่ง เปล่งเสียงออกมาให้เราได้ยินนะครับ เดี๋ยวเราจะดูลักษณะการเชื่อมต่อของวงจรนะครับ เริ่มจากแบตเตอรี่ บี หนึ่ง ถ่านไฟฉาย เก้า โวลต์นะครับ ไฟบวกต่อไปยังความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ห้าสิบ เค โอห์ม ปลายขาอุปกรณ์ความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ต่อไปยังขา เจ็ด ของ ไอ ซี ห้าห้า ปลายขาอุปกรณ์ความต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อไปยังความต้านทาน อาร์ สอง หนึ่ง เค โอห์ม ปลายขาอุปกรณ์ความต้านทาน อาร์ สอง หนึ่ง เค โอห์ม ต่อไปยัง ซี หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟาราดเป็น C ชนิดเซรามิกนะครับ เบอร์ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ที่ตัวอุปกรณ์ก็คือ หนึ่งศูนย์สี่ พิโคฟาราด แปลงเป็นไมโครฟาราดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟาราดนะครับ จุดร่วมระหว่างปลายขาอุปกรณ์ อาร์ สอง แล้วก็ ซี หนึ่ง นะครับ จะต่อไปยังขา สอง ของ ไอ ซี ห้าห้า ซึ่งขา สอง กับขา หก ของ ไอ ซี ห้าห้า จะต่อจ้ำถึงกันนะครับ ขา หนึ่ง ของ ไอ ซี ห้าห้า จะต่อไปยังขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟ ขา สี่ ของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับ ต่อไปที่ไฟบวกของวงจรนะครับ แล้วก็ที่ขา สี่ จะต่อไปยังความต้านทาน อาร์ สาม ห้าร้อย โอห์ม ปลายขาอุปกรณ์ความต้านทาน อาร์ สาม จะต่อไปยังขา หนึ่ง ของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อย เค โอห์ม ขา สอง ขา สาม เราจะต่อจ้ำถึงกันนะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของขา สาม ของ วี อาร์ หนึ่ง จะต่อไปยังขา แปด ของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับ แล้วก็จุดร่วมเดียวกันก็จะต่อเข้ากับ แอล ดี อาร์ นะครับ แอล ดี อาร์ นี่เป็นตัวรับแสงจะไม่มีขั้วนะครับ จะต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของ แอล ดี อาร์ ก็ต่อไปยังขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟ บี หนึ่ง นะครับ ก็ลักษณะของโครงงานมืดนักร้องซะเลยนะครับ การเชื่อมต่อของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นดังรูปนี้นะครับ แล้วเราจะมาดูการเชื่อมต่ออุปกรณ์จริงบนแผงโฟโต้บอร์ดกันครับ เรามาดูการเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนแผง photoboard นะครับ ถ่านไฟฉาย เก้า โวลต์นะครับ ขั้วบวกนะครับก็คือไฟที่ออกจากแบตเตอรี่เราจะต่อเข้ากับแผง photoboard นะครับที่รูด้านในนะครับแถวด้านในก็จะต่อถึงกันทางแนวนอนนะครับ ก็จะเป็นเส้นไฟบวกก็คือแรงดัน ไฟบวกนะครับส่วนที่เป็นไฟลบก็คือเส้นสีดำนะครับจะต่อเข้ากับรูใน ก็ยาวถึงกันก็จะเป็นไฟลบนะครับ เรามาดูที่ไฟบวกกันก่อนนะครับไฟบวกก็จะเข้าความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ห้าสิบ เค โอห์มนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เขียวดำส้มนะครับก็ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟปลายขาอุปกรณ์ของความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ก็จะต่อเข้ากับขาเจ็ดของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับเราจะใช้ jumper เส้นลวดเส้นสีเทานี้นะครับต่อไปยังขาเจ็ดของ ไอ ซี ห้าห้า ขาเจ็ดก็นับจากแถวบนก็คือซ้ายสุดก็จะเป็นขาแปดรองลงมาก็คือถัดไปนะครับก็คือขาเจ็ดก็คือ jumper เส้นสีเทาเส้นนี้ จุดร่วมระหว่าง ปลายขาอุปกรณ์ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ขาเจ็ดที่ต่อ jumper ไปนะครับจะต่อเข้ากับความต้านทาน อาร์ สอง หนึ่ง เค โอห์มคือตัวนี้นะครับ หนึ่ง เค โอห์มก็คือน้ำตาลดำแดง ปลายขาอุปกรณ์ของ อาร์ สอง หนึ่ง เค โอห์มจะต่อไปยังขาสองของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับก็คือปลายขาอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ต่อไปยังขาสองของ ไอ ซี ห้าห้า ขาสองก็คือ แถวล่างนะครับ ซ้ายสุดก็คือที่มีจุด mark วงกลมนะครับก็คือขาหนึ่งขาสองก็คือ ที่เป็น jumper เส้นสีเหลืองนี้นะครับ ก็คือขาสองก็คือปลายขาอุปกรณ์ความต้านทาน อาร์ สอง หนึ่ง เค โอห์มก็จะต่อเข้าไป นะครับ ขาสองกับขาหกของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับก็คือเราจะใช้ jumper เส้นสีเหลืองนะครับต่อถึงกันขาสองขาหกก็แถวบนก็คือขาแรกที่ริมขวาสุดนะครับก็คือขาห้าขาหกก็คือถัดไปนะครับก็คือเส้น jumper ที่เป็นสีเหลืองนี้นะครับ จุดร่วมเดียวกันระหว่างขาสอง ที่ปลายขาอุปกรณ์ อาร์ สอง นะครับก็จะต่อ capacitor ซี หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ เบอร์บนตัวอุปกรณ์นะครับหนึ่งศูนย์สี่ พิโคฟารัดนะครับถ้าแปลงเป็นไมโครฟารัดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ ไม่มีขั้วนะครับเป็น capacitor ชนิดไม่มีขั้วเป็นแบบเซรามิก ปลายขาอุปกรณ์ก็จะต่ออย่างขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ขาหนึ่งของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับก็คือริมซ้ายสุดด้านล่างนะครับแถวล่างที่เป็นจุด mark วงกลมนะครับก็จะต่อเข้ากับไฟลบของวงจร ก็คือเราจะใช้ jumper เส้นสีเทาตัวนี้นะครับเส้นนี้ ก็จะต่อมาอย่างขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ขาสี่ของ ไอ ซี ห้าห้า เราจะใช้ jumper เส้นสีส้มนี้นะครับต่อไปยังแหล่งจ่ายไฟที่เป็นไฟบวกนะครับ ก็เส้นนี้ต่อถึงกันนะครับ จุดที่เป็น ขาสาม ของสัญญาณเสียงนะครับ ก็คือของ ไอ ซี ห้าห้า เราจะใช้ jumper เส้นสีเทาเส้นนี้ ต่อไปยัง capacitor ซี สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ สิบ ไมโครฟาราด โดยที่ต่อที่กับขาต่อเข้ากับขาสามนี่จะเป็นขั้วบวกนะครับส่วนที่เป็นขั้วลบก็คือจะเป็นแถบ สัญลักษณ์เครื่องหมายลบอยู่ด้านข้างนะครับ ข้อควรระวังก็คือต่อให้ถูกขั้วนะครับ ถ้าต่อไม่ถูกขั้วสัญญาณเสียงก็ไม่สามารถคลับ coupling มานะครับ ก็คือไม่สามารถส่งเสียงออกลำโพงได้ ฝั่งที่เป็นขั้วลบของ capacitor อิเล็กโทรไลต์นี้นะครับ สิบ ไมโครฟาราด เราก็จะต่อเข้ากับขั้วบวกของลำโพงที่เป็นสายเส้นไฟเส้นสีแดงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสายไฟลบ ของลำโพงก็จะต่อไปยัง ขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับ มาดูที่ ความต้านทาน อาร์ สาม นะครับ ห้าร้อย โอห์ม ก็คือตัวนี้ เขียวดำน้ำตาลนะครับ ต่อเข้ากับไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟ ปลายขาอุปกรณ์ของความต้านทาน อาร์ สาม ห้าร้อย โอห์ม จะต่อเข้ากับขาหนึ่งของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็คือ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ jumper สายไฟที่เป็นสีเขียวเส้นนี้ก็คือมาที่ริมซ้ายสุดนะครับ ก็คือขาหนึ่งของ วี อาร์ หนึ่ง ส่วนขาสองขาสามก็คือสายไฟเส้นสีแดงกับเขียวตัวนี้จะจ้ำต่อถึงกันนะครับ โดยเราจะใช้ที่แผงโฟโตบอร์ด จุดร่วมนี้นะครับ ต่อถึงกัน แล้วก็จุดร่วมที่ต่อถึงกันนี้นะครับ เราก็จะต่อไปยังขาของ แอล ดี อาร์ นะครับ โดยเราจะใช้ jumper ที่เป็นเส้นสีม่วงเส้นนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะต่อ สามเส้นเลยนะครับ ก็จะมีม่วงแดงเขียวนะครับ แดงเขียวก็คือขาสองขาสามของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ สายสีม่วงตัวนี้ก็จะต่อไปยังขาของ แอล ดี อาร์ นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดร่วมไปที่ขาแปดของ ไอ ซี ห้าห้า ก็คือริม ซ้ายบนสุดนะครับ ก็คือต่อไปยังขา แปด ของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของ แอล ดี อาร์ นะครับ ก็จะต่อ ต่อเส้นนี้นะครับ jumper เส้นลวดที่เป็นเส้นสีน้ำเงินต่อไปขาอุปกรณ์ตัวนี้ แอล ดี อาร์ ไม่มีขั้วนะครับ ต่อฝั่งไหนก็ได้ ต่อไปยังขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็เป็นการเชื่อมต่อวงจรของโครงงานมืดนักร้องซะเลยเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองนะครับ โดยการป้อนแหล่งจ่ายไฟเข้าไป แล้ว ลองดูผลการทดลองกันนะครับ เมื่อเราต่อแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกเข้ากับ วงจรแล้วนะครับ พบว่า แสงไฟนะครับตกกระทบที่ แอล ดี อาร์ วงจรจะเงียบสนิทนะครับ เสียงที่ลำโพงไม่มี ไม่มีเสียงเปล่งออกมานะครับ แล้ว ผมจะลองปิดสวิตช์ไฟนะครับ เพื่อไม่ให้มีแสงไฟนะครับ เมื่อปิดสวิตช์ไฟแล้วพบว่า ลำโพงมีเสียงดังนะครับ ก็คือเป็นไปตามโครงงานก็คือโครงงานมืดนักร้องซะเลยนะครับ เมื่อไม่มีแสงไฟ แสงมาตกกระทบ ไม่มีแสงมาตกกระทบ แอล ดี อาร์ ก็จะทำให้ ลำโพงเปล่งเสียงออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดสวิตช์ไฟนะครับ เพื่อให้มีแสงไฟ เมื่อมีไฟมาตกกระทบที่ แอล ดี อาร์ นะครับ ทำให้ไม่มีเสียงเปล่งออกมานะครับ ก็ถือว่าวงจรทำงานถูกต้องนะครับ ข้อสังเกตนะครับ วงจรนี้นะครับ ก็คือเราสามารถปรับ วี อาร์ หนึ่ง ได้นะครับ ผมจะลองหมุนไปที่ซ้ายสุดนะครับ ที่ วี อาร์ หนึ่ง แล้วสังเกตลำโพงได้ยินเสียงหรือไม่ เมื่อหมุนมาที่ซ้ายสุดนะครับ ความต้านทาน ศูนย์ โอห์ม พบว่าเมื่อมีความต้านทานน้อยนะครับทำให้มีเสียงลำโพงดังออกมานะครับ ลองหมุนไปทางขวามือตามเข็มนาฬิกานะครับ ไปเรื่อยๆ พบว่าเสียงลำโพงไม่มีเสียงแล้วนะครับ เมื่อมีความต้านทานมากนะครับ ไม่มีเสียงออกไปที่ทางลำโพง เมื่อหมุนไปทางขวามือสุดตามเข็มนาฬิกา พบว่า ไม่มีเสียงนะครับ ก็คือความต้านทานมากจะไม่มีเสียงออกมานะครับ แล้วลองปิดไฟนะครับ พบว่าวงจรก็ไม่ทำงานเมื่อปิดสวิตช์ไฟ คือโครงงานนี้ก็คือเมื่อมืดแล้วจะทำให้ไม่มีแสงมาตกกระทบของ แอล ดี อาร์ จะทำให้เสียงดัง แต่พบว่าเมื่อปิดไฟแล้ว ไม่มีเสียงดังออกลำโพง ให้เราทำการปรับ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ จนกว่าจะได้ยินเสียงลำโพง ดังออกมานะครับ หมุนไปทางซ้ายมือตามเข็มนาฬิกาเพื่อลดความต้านทานลงนะครับ ให้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ ให้มีค่าความต้านทานน้อย อ่า ตอนนี้ หมุนไปที่ซ้ายสุดนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา พบว่าเสียงดังออกลำโพง ก็คือตอนนี้เป็นความมืดแล้วนะครับ มืดจะได้ยินเสียงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองผมจะเปิดสวิตช์ไฟเพื่อให้มีแสงมาตกกระทบ แอล ดี อาร์ พบว่ามีแสงไฟมาตกกระทบ แอล ดี อาร์ แล้วลำโพงยังดังอยู่ แสดงว่าวงจรยังไม่ถูกต้องนะครับ ให้เราเพิ่มค่าความต้านทาน วี อาร์ หนึ่ง หมุนไปตามเข็มนาฬิกาจนกว่าจะเสียงดับไปนะครับ อ่า ตอนนี้ลำโพงไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ถือว่า เมื่อมีแสงไฟมาตกกระทบที่ แอล ดี อาร์ นะครับทำให้ ลำโพง ไม่ได้ยินเสียงถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับ ถ้าปิดไฟถ้าลำโพงดังก็ถือว่าวงจรสมบูรณ์นะครับ อ่า อย่างนี้พอปิดสวิตช์ไฟแล้ววงจรทำงานนะครับ แอล ดี อาร์ ไม่ได้รับแสง ทำให้ลำโพงเปล่งเสียงดังออกมานะครับ ผมจะเปิด สวิตช์ไฟเพื่อให้มีไฟมาตกกระทบที่ แอล ดี อาร์ นะครับ ก็พบว่า วงจรทำงานปกตินะครับ เมื่อมีแสงไฟนะครับ มาตกกระทบที่ แอล ดี อาร์ ลำโพงไม่ได้ยินเสียงนะครับ จากการทดลองนะครับก็คือเมื่อ ค่าความต้านทานที่ตกกระทบ แอล ดี อาร์ นะครับลดลงทำให้แรงดันที่ขา สี่ ของ ไอ ซี ห้าห้า มีค่าสูงขึ้นใกล้เคียงแหล่งจ่ายไฟก็คือ เก้า โวลต์จากแบตเตอรี่นะครับทำให้ ไอ ซี ทำงานมีเสียงดังขึ้นนะครับ เมื่อเราปรับความต้านทานของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ เป็นการปรับแรงดันที่เหมาะสมให้กับขา สี่ ของ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ห้าห้า นะครับ เมื่อไม่มีแสงมาตกกระทบ แอล ดี อาร์ นะครับก็คือมีแสงน้อยนะครับ ค่าความต้านทานของ แอล ดี อาร์ จะสูงขึ้นทำให้แรงดันที่ขา สี่ มีค่าต่ำใกล้เคียง ศูนย์ โวลต์นะครับทำให้ ไอ ซี ไม่ทำงานไม่มีเสียงดังออกมาลำโพงนั่นเองนะครับ เราลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองปิดสวิตช์ไฟไม่ให้มีแสงไฟมาตกกระทบ แอล ดี อาร์ ก็เกิดเสียงดังนะครับ เปิดสวิตช์ไฟ ก็ เสียงดังไม่มีนะครับ ก็คือสิ้นสุดการนำเสนอโครงงานมืดนักร้องซะเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกนะครับนำไปนำเสนอหรือสอนน้องๆหนูๆให้เรียนรู้การทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ หวังว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ